สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันเช่นเคยวันนี้ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม 2564 วันนี้ก็ ตรงกับวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาตินะครับก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม ผลงานการขุดของทีมงาน ของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ จุดที่2นะครับ กับ บ่อตรงนี้นะครับ ให้ได้ชมกัน นะครับ ก็กำลังทำการ เกลี่ยทางนะครับถอยดินขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ใส่6ล้อดำนะครับ ไปเทฝั่งโน้นนะครับก็ค่อนข้างจะ ยากพอสมควรนะครับขั้นตอนการทำงานนะครับ ถ้าจะเป็นบ่อเล็กก็อาจจะทำยากนะครับ แต่ ตรงนี้ นะครับ ก็ รวมพื้นที่เกือบ2 ไร่เลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกนะครับว่าดูเหมือนจะเล็กนะครับพอวัดไปโอ้โห <laughs> นะครับ ถ้าขุดเล็กเกินก็ไม่สมดุลกับพื้นที่นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อหลักนะครับเป็นบ่อเก็บน้ำ นะครับ เพื่อที่จะกระจายความชื้นทั่วพื้นที่นั่นเองนะครับบ่อหลักแล้วก็กระจาย ไปที่คลองนะครับ คลองรอบ พื้นที่เลยทั้ง19ไร่นะครับจะเป็นคลอง คือคลองคันล้อมนะครับคลองหลักนะครับ ก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3ส่วนเป็นโคกเป็นหนองเป็นนานะครับแล้วก็ ซึ่งเจ้าของท่านนะครับก็จะทำ ที่พักอาศัยหรือว่าสร้างบ้านอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ คือว่าตรงนี้จะทำเป็นโคก นะครับสร้างบ้านประมาณ2ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ จะทำบ้านนะครับจะทำบ้านแต่ว่ามาขุดเพื่อที่จะถมนั่นเองนะครับก็เลยออกแบบในรูปแบบโคกหนองนา นะครับเพื่อได้บรรยากาศกับ ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ การขุดของเราก็ นะครับบ่อนี้จะเป็นบ่อเลข8นะครับเป็นบ่อมงคลนะครับ แล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยจะอยู่ด้านฝั่งโน้นนะครับ คือเป็นทิศทางลม ลมจะ พัดไปจาก ทิศตะวันตก เฉียงใต้นะครับสำหรับลมหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนนะครับ ส่วนน้อยนะครับลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ระหว่างหน้าหนาวนะครับก็ไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนนะครับหลังจาก ช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่าหน้าหนาวบางปีก็อาจจะ ไม่ถึงเดือนนะครับบางปีก็อาจจะเดือนกว่านะครับ ส่วนมากก็จะ พัด จาก ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับคือ เขาเรียกว่าเป็นทิศทางลมนะครับทิศทางลม ก็ เรียนรู้มาจาก ธรรมชาตินะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าทิศทางลมคืออะไร ไปยังไงมายังไงนะครับ ผมก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการที่จะวัดทิศทางลมว่า ลมนั้นจะไปยังไงนะครับนี่ง่ายๆนะครับคือใช้ ดินนะครับดินที่แห้งๆนะครับ ลองโรยดูว่าทิศทางลมไปทางไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ ทราบได้นะครับเพราะว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ตั้งแต่ โบราณนั้นนะครับ เพราะว่าสมัยโบราณไม่มี เราเรียกว่าไม่มี เทคโนโลยีอะไรนะครับต้องอาศัยธรรมชาติเท่านั้นนะครับที่จะวัด <laughs> ทิศทางนะครับ ใช้ ความจำหรือว่า ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองนะครับ ได้พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับว่า ขุดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตรงที่หลุมธนาคารนะครับตอนนี้ก็มีน้ำซับออกมา แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูการเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็จะเจาะเปิดบ่อลมนะครับ ลักษณะการเจาะนะครับ ก็จะ เหมือนการเจาะ กระป๋องนมนะครับถ้าเราเจาะข้างเดียวนะครับ เวลาเราเทนะครับนมข้นนะครับนมข้น เวลาเราเทก็มันจะออก อาจจะออกไม่ดี เท่าเจาะสองข้างนะครับเราก็ นะครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับระหว่างหลุมนะครับห่างกันประมาณ20 เมตรได้นะครับ ระหว่างหลุมต่อหลุมนะครับ กับฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า อีสานบ้านเรานะครับอาจจะแห้งแล้งนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่ จะมีคนขุดนะครับเพื่อจะทำธนาคารฝากน้ำไว้ใต้ดินนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็จะทำนากันนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ สมัยเครื่องจักรนะครับแต่ก่อนมีหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับอยู่ตามไร่ตามนาของเรานะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหนองเป็นแอ่ง มีน้ำมีอะไรพอสมัย มี เครื่องจักรมาอย่างรถไถ แทรกเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับก็จะพากันเกรดนะครับกลบ ร่องน้ำ กลบ แอ่งน้ำนะครับเพื่อที่จะทำนาเพื่อที่จะปลูกมันเพื่อที่จะปลูกอ้อยนะครับ มันก็เลยไม่มีน้ำนะครับซับลงใต้ดินนะครับทำให้น้ำนั้น หายนะครับจากใต้ดินไปนะครับ เวลาฝนตกมานะครับตรงไหนที่ต่ำ เขาก็จะไหล นะครับคือไม่มีการเก็บไม่มีการลงใต้ดินเลยน้ำนะครับอนาคตอาจจะแห้งแล้งมากนะครับถ้า ไม่ช่วยกันนะครับมาทำในสิ่งนี้นะครับ ก็ไม่แน่นอนนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะแห้งแล้งหรือน้ำท่วมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่า เวลาที่ฝนตกมานะครับไม่มีที่กัน ที่ช่วยเก็บกักน้ำลงใต้ดินนั่นเองนะครับคือจะไหลไปลงที่คลอง หนองบึงอย่างเดียวนะครับ ส่วนพื้นที่เป็นล้านเป็นหมื่นไร่ก็ ไม่สามารถที่จะช่วยกันเอาน้ำ ซับลงใต้ดินนั่นเองนะครับก็นี่ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ พื้นที่ในอนาคต จะแห้งแล้งและน้ำท่วมก็เป็นไปได้นะครับ ต่างคนก็ต่างมีข้อคิดนะครับอาจจะ ต่างกันนะครับนี่ก็ เราก็ได้เอา <laughs> ความคิดเห็นนะครับ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟังนี่ก็อยู่ที่ การ พิจารณาหรือว่า ความคิด แต่ละคนนั้น <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับก็ ลองนึกดูลองคิดดูนะครับว่าเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ ลองเอาพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นแค่เป็นข้อคิดนะครับเป็นข้อคิดใครที่ มีข้อคิดก็นำเสนอ นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่า กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะ ได้ทราบทั่วกันนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็น แนวทางและกำลังใจให้ คน ทำคลิปด้วยนะครับ เขตพื้นที่แถว นี้นะครับไม่มีแหล่งน้ำเลยนะครับดูจากรอบด้านข้างนะครับก็จะมี สวนยางสวนอ้อย ไร่อ้อยนะครับไปสุดด้านโน้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น ที่โคกนะครับรอบบริเวณด้านข้างนั้นนะครับไม่มีแหล่งน้ำเลยจากที่ผมสังเกตนะครับ ก็มี หนองหรือว่า ประปาหมู่บ้านนะครับอยู่ด้านโน้นหนองก็ใหญ่เหมือนกันนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ100 ไร่นะครับจาก ที่เห็นจากนี้ไปประมาณ 4-5 กิโลครับที่ผมไปเอาน้ำมาใช้นั่นเองนะครับไปดูดน้ำมานะครับมาใช้ ในการอาบนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีนะครับก็ รอดูนะครับติดตามชมต่อไปนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะติดตามผลงานนะครับ ระหว่าง1 ปีนะครับก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมอีกครั้งเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามนะครับได้ชม ว่าการที่ทำธนาคารแล้วดีอย่างไร มีน้ำจริงไหมอะไรไหมเก็บน้ำได้จริงไหม นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา ให้ชมอีกครั้งมาอัปเดตนะครับติดตามผลงานของเรานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับจะ ให้ท่านผู้ชม ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมในรอบ 5 เดือนหรือว่า 1 ปีนะครับที่ เราจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ